สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา การงานการเงินหรือดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ ดวงโดยทั่วไปเนาะ อะไรขึ้นก็อ่าน อะไรไม่ขึ้นก็ไม่อ่านนะคะ ดวงนี้คลิปนี้เป็นดวงของคนราศี พฤษภนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้เนาะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังเราไม่ชอบกดข้ามไปเลยนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วยังพอเข้าหูอยู่บ้างชอบอยู่บ้างก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะที่ออกมาให้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ ดวงของคนราศีพฤษภเป็นยังไง มันจะร้อนตาม เดือนหรือเปล่า มันจะร้อนตามฤดูกาลไหมนะคะ คนราศีพฤษภค่ะ มีคนไม่หวังดี มีคนไม่หวังดี คอยจะประทุษร้ายแล้วไม่ได้ประทุษร้ายจาก ซึ่งหน้าเป็นการประทุษร้ายแบบ ลับหลัง <laughs> มีคนจ้องจะทำอะไรไม่ดีอะค่ะ มีคนจ้องจะทำอะไรไม่ดี มีคนคิดที่จะไม่หวังดีอะ มีคนไม่หวังดีกับคนราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้ ก็ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วคือแบบว่าอะไรที่คุณแบบว่าทำมาสร้างมาเพียรทำมา หรืออะไรที่คุณเป็นอยู่ คือสิ่งที่คุณสะสมมาเราว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะ เป็นในเรื่องของเงินให้ระวังการโดนหักหลังนะคะ ในเรื่องของเงิน อาจจะโดนโกง โดนแทงข้างหลัง โดนแบบว่ายืมแล้วไม่คืนอะไรอย่างเงี้ย ยืมแล้วไม่คืน แล้วบางทีมันเป็นเงินเก็บคุณอะ บางทีมันเป็นเงินเก็บคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเอาเป็นว่าเราไม่เตือนอะไรมากคนราศีพฤษภเราบอกแค่ว่าอย่า 1 อย่าให้คนยืมเงิน 2 ให้ระวัง คน ใกล้ตัว แทงข้างหลัง มันต้องเป็นคนใกล้ตัวใช่ไหม เขาถึงต้องใช้คำว่าแทงข้างหลัง หรือคำว่าทรยศ เพราะว่าคำว่าทรยศไม่น่าจะมาจากคนอื่น น่าจะมาจากคนใกล้ตัวนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งย้ายงาน อย่าเพิ่งทำอะไรค่ะ เพราะอุปสรรครอบตัวตอนนี้มันมีเยอะเหลือเกิน เยอะชนิดที่ว่า คุณอาจจะเซเลยอะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายนเนี้ย การโดนหักหลัง การโดนแทงข้างหลัง หรือการโดนโกงครั้งนี้มันจะทำให้คุณเซ แล้วทำให้อะไรหลายอย่างในชีวิตคุณ ความฝันคุณ หรือสิ่งที่คุณอยากทำ สิ่งที่คุณอยากสร้างเนี่ย มันถูกชะงักตัวลงนะคะ มันถูกชะงักตัวลง อยู่ดีๆก็โดนล็อกล้ออะ นึกออกปะ อยู่ดีๆก็โดนล็อกล้อนะคะ แล้วคือแบบคุณรู้สึกว่าคุณมองไม่ชัดอะ มองคนไม่ชัด มองคนไม่ออก บางทีคือคิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็น ด้วยความที่มันใกล้ตัวมาก เราบอกเลยว่าคนที่จะกระทำคุณในเดือนเมษายนเนี้ย ในช่วงเนี้ย ห้วงเมษาเนี้ย เมษาต้นพฤษภาเนี่ย ก็คือจะเป็นคนใกล้ตัวนะคะ เป็นคนใกล้ตัวที่คุณคิดไม่ถึง ที่จะทำกับคุณเรื่องเงิน ที่จะทำกับคุณเรื่องเงินนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะแบบว่า เป็นในเรื่องของการซ่อมรถเดินทางการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะ อาจจะมีการแบบเฉี่ยวชนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากด้านหลัง จากด้านหลังนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆที่เราเห็นแบบชัดๆที่สุดเลยคือในเรื่องของเงิน เงินที่คุณเก็บมาเงินที่มีเป็นของตัวเองอย่าพยายามไปแบ่งให้ใครใช้โดยที่ไม่ให้เขาอยากใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยตอนมาเอาอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ พูดดีแหละแต่ตอนที่แบบ พอวันนึงมันเข้าตาจนแล้วอ่ะ เขาก็ทำอะไรได้เขาบอกแค่เขาพูดว่าเขาไม่มีคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วอะ นึกออกปะ แค่พูดว่าไม่มีคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่รู้จะไปบีบคอแล้วให้ได้มาได้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียความรู้สึกเหมือนกันนะ มันจะมีความเสียความรู้สึกนะคะ จะมีบางอย่างหรือมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณจะต้องแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยตลอดเวลาคือแบบว่า มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เริ่มต้นใหม่อ่ะเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่เป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่คิดดูแล้วกันว่าจะโดนหนักขนาดไหนถึงขั้นต้องเริ่มต้นใหม่อ่ะ ถึงขั้นต้องเริ่มต้นใหม่นะคะคนราศีพฤษภหนักหน่วงเอาการอยู่นะ หนักหน่วงเอาการอยู่นะคะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ มีเรื่องที่ เข้ามาเกี่ยวพันกับตัวเองที่ไม่สามารถทำให้ตัวเองเป็นอิสระได้อะไรเงี้ย เนาะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกค่ะว่ามนุษย์ทุกคนมันไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องร้ายๆนะคะแต่ว่าหลังบ้านคุณดีอะ ต่อให้เจอ เรื่องทุกข์หรือ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีอะค่ะแต่ว่าคนที่ support ให้กำลังใจเราคือ อาจจะเป็นคู่ครองครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยังคอย support ให้กำลังใจอยู่อย่างน้อยเจอปัญหาอะไรข้างนอกมาหนักหน่วงแค่ไหนก็ยังมีครอบครัวที่แบบว่ามาคอยซับเอาพลังงานไม่ดีออกจากหัวใจให้ก็ได้นะคะอู้เห็นปะ ก็ยังพอแบบว่ามีใครที่ยังพอ ชี้ทางสว่างให้ ชี้ทางสว่างให้ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้มันก็ไม่มีใครอยากโดนแทงข้างหลังนึกออกปะ ไม่มีใครอยากโดนแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ บางครั้งอะเนาะวัฏจักรของคนอะมันอาจจะต้องวนมาเจอเรื่องอะไรอย่างนี้แหละ ไม่แปลกเลยค่ะไม่แปลกเลยแต่ว่า เทวดาคุ้มครองนะเทวดาคุ้มครองนะคะเทวดาคุ้มครองนะคะ เราว่าความสัมพันธ์เนี้ยจากคนที่แดงข้างหลังเนี่ยน่าจะจบกันไปเลย คือเลิกคบอะ คือจะถึงขั้นเลิกคบไปเลย แล้วคือแบบว่า เป็นอิสระต่อกัน 1 เป็นคำว่าเป็นอิสระต่อกันคือ 1 เราตามเขาไม่ได้ 2 คือแบบว่าคุณยอมตัดภาระ ตรงนี้ไปเลย คือแบบว่าโอเค ในเมื่อจะทำแบบนี้ใช่ไหม งั้นเราก็เลิกคบกันไปเลย อะไรอย่างนั้นนะคะ คือเหมือนคุณจะยอมตัดความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท เป็นคนในครอบครัว เป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะปล่อยมันไป พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย แค่ให้รู้ว่าฉัน move on ฉันพอ ฉันทิ้งปัญหาตรงนั้น แล้วก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย ไปนับหนึ่งใหม่ เริ่มใหม่ดีกว่า แต่คุณได้นับหนึ่งใหม่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาน่าจะเอาในส่วนของเงินเก็บหรือเงินที่คุณมีแต่เพียงน้อยอะไรเงี้ย บางทีก็แบบว่าบางคนก็แบบไม่ได้มีเงินเก็บหรอก แต่ว่าสงสารคนอื่น ก็เลยเอาเงินที่ใช้เป็นประจำในทุกๆเดือนนี่แหละแบ่งไปให้เขา แบ่งไปให้เขายืม แบ่งไปแบบไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อย่าไปเอ็นดูเขามากนะคะ จริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ความเอ็นดูอะ แต่ว่า บางทีแบบสงสารเขาอะ สงสารเขา แล้วคือเหมือนบางคนเนี่ยเป็นลักษณะของการที่เป็นคนที่เคยคอยช่วยเหลือกันมาตลอด แต่ไม่คิดว่าวันเนี้ยเขาจะแบบว่าเทเราได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจ็บหนักแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจ็บหนักแค่ไหน คนราศีพฤษภขอให้รู้ไว้ว่าคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เราอาจจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คน ทุกๆคนทุกๆราศีเอาเป็นว่ากลับบ้านหรือบางทีไปเที่ยวช่วงสงกรานต์แนะนำว่าไปเที่ยววัดบ้างนะคะ ไปเที่ยววัดไปแวะไปทำบุญไปเติมบุญหรือ อาจจะแบบว่า ทำบุญทำทานนะคะ ทำบุญกับคนที่ยังมีลมหายใจ จะ มีความ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นการต่อลมหายใจให้คนอื่นได้อีกทีหนึ่ง ใครที่กำลังจะแบบขัดสนอะไรอย่างเงี้ย บางคนคือ แค่แบบ เราเนี่ย ร่วมบริจาคเล็กๆน้อยๆกับบางคนบางมูลนิธิหรือบางทีเนี่ย ช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ ช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นฤดูหนาว ก็บางคนก็จะมีบริจาคเสื้อผ้า เสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราให้กับคนที่มันมีชีวิตอยู่ จะดีมาก สิ่งที่คนราศีพฤษภต้องทำที่เป็นเกี่ยวกับบุญก็คือทำบุญกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เป็นลักษณะของการให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขา บางคนอาจจะแบบว่า ไปช่วยให้โอกาสในเรื่องของการศึกษาของเด็กอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องถึงขั้นให้ทุนก็ได้ค่ะ บางทีเขาอาจจะมีแบบว่าบางโรงเรียนเนาะเขาจะชอบทำผ้าป่าทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีคุณอาจจะแบบว่ามีหนังสือจำนวนหนึ่งอยากบริจาคให้น้องๆที่เขาไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันคือการให้โอกาสให้เขาได้เรียนรู้ เป็นบุญที่เกี่ยวกับการให้โอกาส การให้เขาได้แบบว่ามีทักษะมีโอกาสเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนั้นนะคะ เรามาดูไพ่เสริมของราศีพฤษภกันดีกว่าว่าไพ่เสริมของคนราศีพฤษภมีอะไร และมันก็ใช่จริงๆด้วย Sundress นะคะ Sundress ก็คือมันเป็นแบบว่า Sundress ก็คือเหมือนผู้หญิงคนเนี้ย โชคดีมากเลยที่แบบว่า อย่างน้อยคุณก็ยังมีชุดชุดเนี้ยที่คอย ปกป้องผิวหนัง ไม่ให้คุณต้องแบบว่าพบกับแสงแดดตรงๆ แล้วแบบ แดดทำให้ผิวไหม้อะไรขนาดนั้นนะคะ คือเหมือนเป็นการปกป้องอะเป็นลักษณะของการปกป้องนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ ชุดเดรสชุดนี้อยู่ยงคงกระพันหรืออยู่ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ชุดเดรสชุดนี้เปรียบเสมือนสิ่งที่ปกป้องความตัวเราอยู่คือคุณธรรมและความดีที่เรามีในทุกๆวันที่เราทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหมั่นเติมบุญค่ะ หมั่นให้โอกาสคนนะคะ หมั่นให้โอกาสคนที่ควรให้ อย่านึกแค่ว่าอันนี้ไม่ได้กำไร อันนั้นไม่มีผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย อย่านึกแค่นั้น นึกแค่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นคนที่ แม้กระทั่งโอกาสนิดๆหน่อยๆเราก็ต้องการ บางทีแบบว่าบางคนแบบหมดตัวจริงๆอะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือเงินอยู่100 10 บาท 20 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองนึกดูว่าถ้าวันนั้นอะเราสลับกัน เราเป็นเขา เขาเป็นเรา เราเหลือเงินอยู่แค่นั้นอะ แล้วถ้ามันมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มันจะหายใจโล่งขึ้นขนาดไหนนะคะ นี่คือดวงประจำเดือนเมษายนของคนราศีพฤษภ ขอให้คนราศีพฤษภโชคดีนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้เรื่องไม่ดีในไพ่ชุดนี้ไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ